บางสิ่งเริ่มต้นด้วยขนาดใหญ่ แต่บางสิ่งเริ่มต้นด้วยขนาดเล็ก เล็กมากๆ แต่บางครั้งสิ่งที่เล็กที่สุดก็อาจสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้
ทำอะไรอยู่เหรอเจ้าหนู
ทำไมข้าถึงอยู่ตัวคนเดียว ต้นไม้ใหญ่รอบข้างเต็มไปหมด ข้ากลัวเหลือเกิน
<laughs> อย่ากลัวไปเลยเจ้าหนู หุบใบของเจ้าอย่างนั้นมันไม่ดีนะ เหยียดใบของเจ้าออกมาสิ แล้วเจ้าจะรู้สึกดีขึ้น นั่นละเจ้าหนู เห็นอย่างนี้แล้วนึกถึงพ่อเจ้าเมื่อตอนเด็กจริงๆ
พ่อของข้าคือใครเหรอท่านลุง
อดีตของพ่อเจ้านั้นอาจจะไม่ดีนะ แต่เมื่อถึงเวลาเจ้าจะเข้าใจทุกอย่าง จากต้นไม้เล็กๆที่หวาดกลัว ก็ได้กลายเป็นต้นไม้ที่มีความเชื่อมั่น และได้เรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของชีวิตอื่น
ต้นไม้ต้นนั้นช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับลุง
นั่นมันเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่มาก ทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกาลเวลา แต่ให้อยู่บนพื้นฐานของความดีด้วยนะ จำเอาไว้ ข้าจะบอกความลับอะไรให้เอาไหม พ่อเจ้าเคยยืนเคียงข้างต้นไม้นั้นมาแล้วนะ
จริงเหรอท่านลุง สักวันผมจะต้องยิ่งใหญ่เหมือนอย่างพ่อผมให้ได้ นี่ท่านลุง นั่นนั่นมันอะไรน่ะช่างน่ากลัวเหลือเกิน
มันคือ พายุ
พายุใกล้เข้ามาแล้วครับท่าน
เราต้องหาต้นไม้ที่แข็งแรงเข้ามาช่วย ไม่งั้นคงรับมือพายุนี้ไม่ไหวแน่ เจ้าหนุ่มนั่นคงช่วยเราได้ พายุได้ใกล้เข้ามาแล้ว ต้นไม้นั่นท่านเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ ท่านพอจะช่วยนายได้ แต่แค่นายคนเดียวเท่านั้นนะ
เหตุผลอะไร ท่านถึงได้เลือกข้าล่ะ
เพราะรากของท่านตอนนี้ไม่แข็งแรงพอที่จะยึดและต้านทานกับลมนั้นได้ หากเราผ่านพายุนี้ไป ท่านจะมอบพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์และแสงแดดที่ไม่มีใครเข้ามาบดบัง ขอแค่เจ้าเอารากของเจ้าให้ท่านได้ยึดและดูดน้ำผ่านรากของเจ้า เจ้าจะว่ายังไง
ท่านลุง
เมื่อถึงจุดหนึ่งของชีวิต คนเราจะต้องมีทางเลือกให้กับตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่เจ้าควรจะรู้ถึงอดีตความจริงของพ่อเจ้า ผ่านรากของข้า เจ้าจะว่ายังไง เราไม่มีเวลาแล้วนะ
ข้าขออยู่แบบนี้อย่างเดิมดีกว่า
นี่เจ้า เข้าใจละ เจ้าได้รู้เรื่องของพ่อเจ้าแล้วสินะ ใบเดียวที่เจ้ามีบนหน้าผากมันคือความเห็นแก่ตัวของพ่อเจ้า ที่ถ่ายทอดมาสู่ตัวเจ้า นึกถึงตัวเองจนทำร้ายแม้กระทั่งเพื่อน สุดท้ายเจ้าก็ต้องเป็นคนที่โกงและไม่นึกถึงใครหรอก
น้ำป่ามันเข้ามาแล้ว
ถึงเวลาแล้วที่เจ้าควรจะรู้ถึงอดีตความจริงของพ่อเจ้า พ่อเจ้ากับข้าเติบโตมาด้วยกัน พ่อเจ้าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง มีความฝัน ว่าสักวันจะต้องเป็นต้นไม้ที่ยิ่งใหญ่และสง่างาม นั่นคือจุดเริ่ม
โอ้ย
รู้หรือเปล่าว่านายกำลังบังแสงต้นฉันอยู่นะ
ฉันมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ แค่นี้เรื่องเล็กน้อยน่ะ
ด้วยใบของพ่อเจ้ารับแสงได้เป็นอย่างดี จึงทำให้เติบโตได้เร็วกว่าต้นใดๆและเมื่อเห็นต้นอื่นที่ใหญ่กว่า จึงกลัวว่าตนจะถูกบดบังแสง จึงได้แก่งแย่งและทำลายต้นอื่น เพื่อให้ใบของตนเองได้รับแสงอย่างเต็มที่ จนกระทั่ง เจ้านี่ช่างโตเร็วเหลือเกินเลยนะ
ข้าหวังไว้สักวันจะเป็นต้นไม้ที่ยิ่งใหญ่และสง่างามของท่านให้ได้
ฮ่าฮ่า เด็กรุ่นใหม่อย่างเจ้ามีความคิดเช่นนี้ก็ช่างน่าดีใจ ยังว่าล่ะพวกข้าเป็นต้นไม้ที่อยู่มานานแล้ว พื้นที่ที่ข้าอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ อยากมาอยู่กับข้าไหมล่ะเจ้าหนู
นับเป็นเกียรติยิ่งนักที่ข้าจะได้เติบโตเคียงข้างท่าน
หากเจ้าอยากเติบโตเคียงข้างข้า หน้าที่เจ้าก็แค่ ทำให้ต้นอื่นที่กำลังเติบโต อย่าได้เข้ามาใกล้พื้นที่นี้โดยเด็ดขาด แล้วข้าก็จะให้แสงแดดแก่เจ้า แต่หากมีต้นไหนอยากลองดี ก็เขี่ยไปให้พ้นทางซะ พ่อเจ้าคุณคิดอยู่สักพัก และได้ตอบตกลงรับข้อเสนอนั้น หลังจากนั้นไม่ว่าต้นไม้รอบข้างที่จะเติบโตขึ้นมา ก็ถูกบดบัง แย่หน่อยก็โดนหักโค่น แต่ใช่ว่าจะราบรื่นทุกครั้งไป บาดแผลที่ได้จากการโกงและเหยียบย่ำผู้อื่นนั้น จะมีบทพิสูจน์ของความอีกนาน
ท่านได้โปรดช่วยข้าด้วย อย่าปล่อยให้ข้าไว้อย่างนี้ ข้าจะฉุดไม่อยู่แล้ว
ถึงตอนนี้ข้าแทบจะแย่เหมือนกัน แล้วต้นไม้เก่าแก่ยังมีอีกมากที่ข้าต้องคอยยึดไว้ ตอนเนี้ยเราช่วยตัวเองไปก่อนเถอะ รอบข้างไม่เหลือใครให้ยึดเกาะ ลำต้นใหญ่แต่รากนั้นสั้นนัก ไม่สามารถจะเอื้อมไปเกาะต้นอื่นได้ รากฐานที่ดีนั้นจะต้องเติบโตไปตามกาลเวลา สุดท้ายถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่งเพียงใด ก็ต้องสยบให้กับพายุนั้น ก่อนที่พ่อของเจ้าจะสิ้นใจ พ่อเจ้าได้มอบเมล็ดสุดท้ายที่เหลืออยู่ให้กับข้า ให้ช่วยนำไปปลูกฝังให้เขาเป็นคนดี แต่พื้นดินบริเวณนี้ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ สามารถกำเนิดชีวิต แต่โอกาสเติบโตนั้นมีน้อยนัก หากเมล็ดนี้คือความดีสุดท้ายที่ยังมีอยู่ ก็คงมีโอกาสเติบโต เป็นต้นไม้ที่ดีในวันข้างหน้าได้ในอนาคต